บุษบาน้อย บุษบาน้อย บุษบา อ้าวลอดใต้ขาไปอีกแล้ว บุษบา เจ้าบุษบาน้อยเอาถ่ายอย่างนี้ก็ได้ บุษบาน้อย บุษบาน้อย อ้ายงับขาพี่มิวเลย เงี้ยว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 เอาแล้ว ไม่ใช่ที่ฉี่นะง่ายงับขาพี่มิวเลยว้าย ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยงับขาพี่มิวอ้ายเอ้ยเอ้ยหนูเจ็บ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 เอ้ยหนูเจ็บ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  เงี้ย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 อ๋อเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนเล่นนะเพื่อนเล่นนะเพื่อนเล่นนะเพื่อนเล่นเลย เพื่อนเล่นเลยจำกลิ่นกันได้หรือเปล่า บุษบาน้อย เอ้ยจะกัดเท้าเขาทำไมสนนั่นเราเนี่ยอ้ายอ้ายเจ็บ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  โอ้ยหนูทำเขาเจ็บอ่ะไม่เอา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  นี่นี่นี่ดูกล้อง ไม่เอา โซนหาที่เล่นแล้วสิ หนูจะปีนไปไหนคะ หนูจะปีนไปไหนคะบุษบาน้อย แกล้งพี่มิวเนี่ย บุษบาน้อย อืมอืม จะไปไหน อืมบุษบาน้อยจะไปไหน บุษบาน้อยจะไปไหนอืม